คืนแรกของมาร์คในตำแหน่งพนักงานเฝ้าคลังสินค้า เริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่มีบางอย่างในอากาศที่บอกไม่ได้ว่า มันเงียบเกินไป คลังสินค้าขนาดใหญ่ย่านชานเมืองแห่งนี้ ถูกล้อมรอบด้วยป่ารกและถนนลูกรังที่ไร้แสงไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีผู้คน นอกจากตัวคลังขนาดใหญ่ที่แบ่งเป็นหลายโซน ภายในเงียบสนิทจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเองสะท้อนในอากาศเย็นจัด หลังจากพนักงานเวรกลางวันกลับกันหมด เสียงพูดคุย เสียงล้อเข็นของหายไป เหลือเพียงม้ากับไฟสลัวสลัวจากหลอดนีออนที่กระพริบเป็นจังหวะผิดปกติ ไฟฉายในมือคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาในคืนนี้ มาร์คเดินตรวจตามหน้าที่ ไฟฉายกวาดไปตามชั้นวางสินค้า ลังไม้สูงท่วมหัวเรียงซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบ แต่แสงไฟที่ทอดยาวกลับทำให้เงาของลังแต่ละใบดูยาวเหยียด ราวกับมันกำลังจ้องมองมาร์กอยู่ เวลาผ่านไปไม่นาน เสียง ติ๊ก ต๊อก ของนาฬิกาแขวนผนังด้านในคลัง ดูจะดังเกินเหตุในความเงียบ จนกระทั่ง กุก กัก เสียงเหมือนอะไรบางอย่างขยับเคลื่อนไหว ดังมาจากด้านในสุดของคลัง โซนเก็บลังหมายเลขเก้า มาร์คหยุดเดินในทันที เขาขมวดคิ้ว แล้วหันไฟฉายไปยังทิศทางนั้น เขาเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวมีเสียงสะท้อนกลับมาตามพื้นปูนที่เย็นเฉียบ ใครอยู่ตรงนั้น เขาถามพลางกวาดแสงไฟไปทั่ว ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากความเงียบ แสงไฟฉายหยุดที่ลังไม้ใบหนึ่ง มันตั้งอยู่เงียบๆ แต่ดูเอียงนิดๆ เหมือนเพิ่งถูกขยับ มาร์คลองใช้มือผลักเบาๆ ลังกลับไม่ขยับ มันหนักมากกว่าที่คิด เขาหัวเราะเบาๆ คลายความตึงเครียด คงหนูละมั้ง หนูวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ เขาบ่นคนเดียว แล้วหมุนตัวกลับ แต่แล้ว มีคนอยู่ในลัง เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นมาข้างหู ราวกับมีใครมายืนซ้อนหลังแล้วพูดใส่เบาๆ เสียงนั้นแหบพร่า และ เย็นวาบจนขนทั้งตัวตั้งชัน มาร์ครีบหันขวับทันที ไฟฉายสาดไปทั่วแต่ไม่เจออะไร ลังทุกลังยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่มีใคร ไม่มีหนู แม้แต่ลม แต่ในใจของมาร์คเริ่มมีคำถาม เมื่อกี้ เสียงมันดังจากข้างหลังเราใช่ไหม เขากลืนน้ำลาย เดินถอยหลังกลับออกมา แต่ก่อนจะออกจากโซนนั้น เขาเผลอมองกลับไปอีกครั้ง ลังหมายเลขเก้ายังนิ่งสนิท ยกเว้นเพียง ฝาลังที่ดูเหมือนขยับขึ้นลงเบาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างหายใจอยู่ภายใน
เช้าวันถัดมา ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตก มาร์กยังคงรู้สึกไม่สบายใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เสียงกระซิบ เสียงลังที่ขยับเอง และความเงียบที่มากเกินไป ถึงจะพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดไปเอง แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเดินตรงไปยังห้องควบคุมกล้องวงจรปิดของคลัง ภาพจากเมื่อคืนถูกบันทึกไว้อัตโนมัติ มาร์กกดเปิดภาพช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป ช่วงที่เขาเริ่มเดินตรวจ จอคอมกระพริบเบาๆก่อนแสดงภาพขาวดำจากกล้องที่ติดอยู่ตามจุดต่างๆทั่วคลัง เขาเห็นตัวเองเดินถือไฟฉาย ไล่ตรวจไปตามทางเดินระหว่างลังสินค้าขนาดใหญ่ ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่หก น.มาร์กในภาพหยุดเดินกระทันหัน เขายืนนิ่งอยู่ตรงทางแยกระหว่างโซน แปด และโซน เก้า ท่าทางเหมือนคนหมดสติ ไฟฉายในมือส่องลงพื้น หัวตกต่ำ ใบหน้าไม่มีการแสดงอารมณ์ มาร์กในชีวิตจริงขมวดคิ้วแน่น เขาจำได้ชัดว่าเมื่อคืน เขาเดินผ่านตรงนั้นไปเลย ไม่เคยหยุด ไม่เคยยืนนิ่งแบบนั้น แล้วสิ่งที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่าคือ เงาดำบางอย่าง ค่อยๆเลื่อนเข้ามาในเฟรมจากด้านขวา ช้าๆ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีน้ำหนัก เงานั้นไม่มีรูปร่างชัดเจน มันดูเหมือนควันดำที่หนาแน่น แต่เคลื่อนตัวได้เองราวกับมีเจตนา มันลอยผ่านเข้ามาทางด้านหลังมาร์กในภาพ แล้วหยุดนิ่ง เหมือนมันกำลังมองเขา ทันใดนั้นมาร์กในภาพก็เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาจ้องมาที่กล้องตรงๆ ใบหน้าที่ควรจะเป็นของเขาเอง แต่กลับดูว่างเปล่าและไร้ความรู้สึกอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งหลัง นี่เราหยุดอยู่ตรงนั้นจริงหรอ แล้ว แล้วตอนนั้นมันมายืนข้างหลังเราหรอ เขารีบกรอภาพไปช่วงเวลา ศูนย์ศูนย์จุดห้าสาม น.จังหวะที่เมื่อคืนเขาได้ยินเสียงกระซิบ กล้องโฟกัสบริเวณโซน เก้า ภาพนิ่งสนิท แต่จู่ๆลังไม้ใบหนึ่งก็เปิดฝาขึ้นมาเองช้าๆ ไม่ใช่เพราะลม ไม่มีคน ไม่มีการสั่นสะเทือนใดๆ ฝาลังเหมือนถูกเปิดจากข้างใน ไม่มีมือ ไม่มีแรงโยก มันแค่เปิดเอง และหลังจากเปิดจนสุด มันก็ค่อยๆ ปิดลงช้าๆ อีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาร์คตัวชาไปทั้งตัว เขาละสายตาจากจอไม่ได้ สมองสั่งให้หนี แต่ตายังคงมอง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในความเงียบของห้อง ความคิดสุดท้ายที่แล่นเข้ามาในหัวของเขาคือ เมื่อคืน เราคิดว่าเราเดินกลับเอง แต่จริงๆแล้ว เราหยุดนิ่ง เพราะมันอยู่ข้างหลังเราแล้วต่างหาก
คืนต่อมาของมาร์คมาถึง พร้อมกับฝนฟ้าคะนอง เสียงฝนกระหน่ำหลังคาสังกะสีของคลัง ดังก้องราวกับกลองศึก ไฟภายในอาคารกระพริบไม่มั่นคง ลมแรงพัดประตูเหล็กที่ล็อกกึกๆเป็นระยะ เวลาเกือบตีสอง มาร์คเดินตรวจโซนด้านหลังของคลัง ตรงจุดที่ห่างจากห้องควบคุมมากที่สุด และเงียบที่สุด เขาส่องไฟฉายกวาดไปรอบๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีลังไหนชื้นเกินไป หรือใกล้พังจากความชื้น พื้นปูนเปียกแฉะ บางจุดมีน้ำขังเป็นแอ่งเล็กๆ จากฝนที่ซึมเข้ามาทางประตูบานเลื่อนด้านหลัง และตรงนั้นเอง มาร์กก็สังเกตเห็นรอยเท้า มันเป็นรอยเท้าเล็กๆ ขนาดเด็กเปลือยเปล่า ไม่มีรองเท้า ไม่มีรอยลื่น หรือรอยลาก รอยเท้านั้นเริ่มจากผนังด้านหลังคลัง เดินเรียงเป็นระเบียบไปยังลังเก็บของใบหนึ่ง มาร์คหยุดกึก เด็กที่ไหนจะมาเดินเท้าเปล่าในคลังตอนตีสอง คำถามนั้นวนเวียนในหัว แต่คำตอบก็ไม่ใช่อะไรที่เขาอยากได้ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้รอยเท้า แสงไฟฉายสะท้อนน้ำที่ขังอยู่รอบๆ ทำให้เงาตัวเองดูยาวผิดธรรมชาติ รอยเท้าสิ้นสุดอยู่หน้าลังไม้ใบหนึ่งที่คุ้นตา ลังหมายเลขเก้าอีกแล้ว แม้มันจะอยู่โซนหลังของคลัง แต่มาร์คเริ่มรู้แล้วว่า หมายเลขเก้านั้นมันไม่ใช่แค่จุดเดียว ขยับเข้าไปใกล้ ลังเงียบสนิท ไม่มีเสียง เขาเอื้อมมือแตะฝาลังเบาๆ แล้วเคาะไปสามที ตึก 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 เงียบ เขากำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่แล้ว ฮึก ฮือ ฮือ เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากภายในลัง ไม่ใช่เสียงผู้หญิง ไม่ใช่เสียงชาย แต่มันคือเสียงเด็ก เด็กที่กำลังร้องสะอื้นด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เสียงนั้นไม่ได้ดังแบบธรรมดา แต่มันอยู่ข้างในลัง มาร์คตัวแข็งทื่อ ใจเต้นรัว เขาค่อยๆถอยหลังทีละก้าว หัวใจบีบแน่นในอก แต่ยังไม่ทันพ้นจากตรงนั้น เขาได้ยินเสียงแปลกอีกอย่าง เสียงเหมือนเล็บขูดไม้ แกระ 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 เสียงนั้นดังมาจากด้านในลัง ชัดเจนเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในพยายามจะข่วน หรือเปิดฝาลัง เขาไม่รอให้แน่ใจว่าเป็นอะไร มาร์คหันหลังกลับ แล้ววิ่งสุดฝีเท้ากลับห้องควบคุม ใจเต้นตึกตักไม่เป็นจังหวะ ทันทีที่ปิดประตูห้อง เขาหอบแรง มือสั่น และจ้องมองประตูที่เขาเพิ่งเข้ามา เหมือนกลัวว่ามันจะมีใครหรืออะไรตามเขาเข้ามาด้วย เขาคิดจะโทรหาใครสักคน แต่ตอนนั้นมือถือเขากลับไม่มีสัญญาณ ฝนยังคงตก เสียงร้องไห้ยังดังก้องอยู่ในหัว และเขาเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ในคลังนี้ไม่ใช่แค่เสียงหรือเงาอีกต่อไป แต่มันกำลังเคลื่อนไหวและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
หลังจากคืนฝนตกและเสียงร้องไห้จากลังปริศนา มาร์คไม่สามารถข่มตาหลับได้เลย แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความเครียดจากงานใหม่ หรือจิตหลอนจากการอยู่คนเดียวในคลังใหญ่ๆยามดึก แต่ทุกความพยายามก็ถูกเสียงฝีเท้า เสียงเคาะ และภาพกล้องวงจรปิดตอกย้ำว่า บางอย่างในครั้งนี้ผิดปกติ คืนถัดมา มาร์คยังคงมาทำงานต่อ เขาบอกตัวเองว่า อีกสักคืน เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็หาย เขานั่งอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องควบคุม เปิดระบบเซ็นชื่อเข้าออกของพนักงานขนของ ซึ่งแม้จะไม่มีใครอยู่เวรกลางคืน แต่ระบบจะอัปเดตรายชื่อจากบัตรเข้าออกอัตโนมัติ เขาไล่เช็คชื่อตามปกติ แต่แล้วสายตาก็สะดุดอยู่ที่ชื่อหนึ่ง ชัย เข้างาน ยี่สิบสองนาฬิกา ออก ศูนย์ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที มาร์กหรี่ตามอง ใช่แน่ๆ เขาเห็นชื่อนี้โผล่มาเมื่อคืน แต่ในความทรงจำเมื่อคืน เขาอยู่คนเดียวทั้งคืน ไม่มีพนักงาน ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่เงา ด้วยความสงสัย เขาเปิดไฟล์กล้องวงจรปิดที่หน้าประตูทางเข้าคลัง ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ไม่มีใครเข้า ไม่มีบัตรแตะ ไม่มีประตูเปิด ไม่มีแม้แต่เสียงสัญญาณ เขานิ่งอึ้งไปพักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจถามหัวหน้างานตอนเช้า พี่ครับ เมื่อคืนมีพนักงานคนชื่อชัยเข้าเวรเหรอครับ หัวหน้าหยุดคิดนิดนึง ก่อนสีหน้าเปลี่ยนจากงุนงง เป็น ซีดเผือด ใช่เหรอ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆ ชัย ชัยเสียไปแล้วเมื่อสามเดือนก่อน โดนลังหล่นทับปลายตอนยกของที่โซนเก้า คำว่าโซนเก้าทำให้ขาของมาร์ครู้สึกหนักขึ้นทันที เขาถามต่อด้วยเสียงสั่น แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ หัวหน้าถอนหายใจ เงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะเล่าเสียงเรียบ ตอนนั้นเขาอยู่เวรดึกเหมือนนายคนเดียวเป๊ะเลย เจอลังใบหนึ่งวางผิดตำแหน่งแล้วพยายามจะขยับมันกลับเข้าไป อยู่ดีๆ ลังด้านบนหล่นลงมาแบบไม่มีใครรู้ตัว ไม่มีเสียง ไม่มีการเตือน ไม่มีภาพกล้องเห็น มันแค่ตกลงมาทับหัวเขา แล้วก็จบ มาร์กเงียบ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก ในหัวของเขากำลังวนภาพชื่อของชัยที่เพิ่งปรากฏในระบบเมื่อคืน เวลาที่เข้าออกตรงกับช่วงที่ลังหมายเลขเก้าขยับฝาเปิดเองพอดี ก่อนกลับ มาร์คเหลือบไปเห็นกระดาษเก่าบนกระดานประกาศของพนักงาน เป็นแผ่นไว้อาลัยติดอยู่เบื้องหลังใบแจ้งเวรเดือนล่าสุด รูปขาวดำของชายคนหนึ่งยิ้มอ่อนๆใส่กล้อง ใต้รูปเขียนว่า นายชัย ผู้จากไปในหน้าที่ โซนเก้าจะไม่มีวันลืมคุณ มาร์คยืนมองภาพนั้นเงียบๆ ในหัวของเขากลับไม่ใช่ภาพใบหน้าในรูปนั้น แต่เป็นคำกระซิบของคืนแรกที่ยังไม่ลืม มีคน อยู่ในลัง
คืนต่อมา ความเงียบในคลังเริ่มไม่ใช่แค่ความว่างเปล่าอีกต่อไป มาร์คไม่ได้นอนอย่างเต็มตลอดทั้งสัปดาห์ ใบหน้าซีด อิดโรย ตาคล้ำจากความเครียดและความหลอนสะสม แต่เขายังทนอยู่ด้วยเหตุผลเดียว เขาไม่อยากให้ใครหาว่าเขากลัวผี เขาตั้งใจจะทำงานให้จบคืนนี้ แล้วจะขอลาพักสักอาทิตย์ อย่างน้อยก็ออกไปหายใจที่ไหนก็ได้ นอกจากที่นี่ เวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที มาร์คนั่งอยู่ในห้องควบคุม เงียบๆ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ลมแรงยังพัดวูบวาบเป็นระยะ ไฟกระพริบเหนือหัวเหมือนใกล้หมดอายุ เสียงหึงหึงของมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขาหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา เปิดไว้ตามปกติ ไว้ใช้คุยกับรปภป้อมหน้าคลัง ซึ่งปกติมักจะถามสารทุกข์กันทุกชั่วโมง แต่วินาทีนั้นเอง กรอบซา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  เสียงแทรกเบาๆดังขึ้นมาจากลำโพง มาร์คหันขวับไปมองวิทยุ มันเปิดอยู่ แต่เขาไม่ได้กดรับสัญญาณ และรปภก็ไม่ได้เรียกมา แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ ชัดเจน เย็นยะเยือก มาร์ค ช่วยด้วย เสียงที่เต็มไปด้วยความทรมาน แผ่วเบาเหมือนผ่านน้ำหรืออากาศหนืด มาร์คสะดุ้ง เขารีบคว้าวิทยุกดตอบ ใครพูด นี่ใคร อยู่ไหน เสียงปลายสายเงียบไปสักครู่ ก่อนจะตอบกลับมาช้าๆ เหมือนกำลังนึกว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อไม่รู้ ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันยัง ยังไม่ไปไหน น้ำเสียงแหบพร่า แผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคนที่ไม่ยอมดับ มาร์ครู้สึกเหมือนอากาศในห้องควบคุมเย็นลงทันที หายใจติดขัด มือเริ่มสั่น เขาพยายามรวบรวมสติอีกครั้ง คุณอยู่ที่ไหน เสียงตอบกลับมาเบาแหบชัดเจนจนขนลุกทั่วหลัง อยู่ในลัง อยู่ตรงนี้ ได้ยินไหม
ทันใดนั้นเองเสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังขึ้นจากลำโพงจนลำโพงสั่นสะเทือน กรีดร้องแบบไม่มีคำพูด มีแต่ความเจ็บปวดที่ทะลุทะลวงเข้าโสตประสาท แล้วตามด้วยเสียงที่ทำให้มาร์คแทบหยุดหายใจ เสียงขูดไม้แบบลากเล็บ แกรก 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 มันเหมือนเสียงเล็บมนุษย์ที่พยายามข่วนฝาลังไม้จากข้างใน เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ไกลเข้ามาเรื่อยๆ ราวกับจะทะลุออกมาจากกล่องและจากลำโพงในเวลาเดียวกัน มาร์คตะโกนลั่น พอแล้ว หยุด เขาคว้าวิทยุและปาออกไปเต็มแรง มันกระแทกผนังห้องกระจายเป็นชิ้นๆ เสียงกรีดร้องดับไปทันที แต่ความเงียบหลังจากนั้น กลับยิ่งน่ากลัวกว่า ห้องควบคุมเงียบสนิท เหมือนทุกอย่างฟังอยู่ว่า มาร์คกำลังจะทำอะไรต่อ เขานั่งตัวสั่น มือกุมหัว ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก หายใจไม่เป็นจังหวะ เหงื่อเย็นไหลซึมเต็มหลัง คืนนี้เขารู้แล้วว่า พวกมันพูดได้แล้ว ไม่ใช่แค่ภาพ ไม่ใช่แค่เสียงในหัว แต่พวกมันกำลังเรียกหาเขาอย่างจริงจัง
คืนนี้คือคืนสุดท้าย มาร์คนั่งอยู่ในห้องควบคุมด้วยหัวใจที่แบกความกลัวและความเหนื่อยล้ามาหลายคืน ถุงใต้ตาคล้ำลึก มือที่จับไฟฉายสั่นตลอดเวลา และในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่กล้าหาคำตอบ ถ้าคืนนี้มันเกิดขึ้นอีก ฉันจะไป เขาพูดกับตัวเองเบาๆ และตัดสินใจลุกออกไปตรวจรอบคลังตามหน้าที่ เป็นรอบสุดท้ายในชีวิต เวลาตีสองตรง อากาศในคลังเย็นผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ ลมวูบหนึ่งพัดผ่าน ทำให้มาร์ครู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง เดินนำหน้าเขาอยู่ เขาเดินผ่านโซน สี่ ห้า หก หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว เมื่อเข้าใกล้โซนต้องห้ามที่ชื่อว่า โซนเก้า ทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีเสียงใดนอกจากฝีเท้าของเขา และเสียงหลอดไฟที่กระพริบเป็นจังหวะ แต่แล้วเขาก็เห็นเธอ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดนักเรียนสีขาวน้ำเงิน ผมยาวปรกหลัง ยืนหันหลังให้อยู่หน้าลังหมายเลข เก้า ไม่ไหวติ่ง ไม่ไหวเอน ไม่หันกลับมา มาร์คกลืนน้ำลาย ความกลัวจุกอยู่ในอก แต่ส่วนหนึ่งของเขายังอยากแน่ใจว่าเธอไม่ใช่สิ่งที่เขาคิด
น้อง หนูเข้ามาได้ยังไง เขาถามเสียงเบา แหบสั่น เด็กคนนั้นนิ่งเงียบ ก่อนจะค่อยๆหมุนตัวกลับมา แต่สิ่งที่มาร์คเห็น ไม่ใช่ใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีแต่ช่องว่างดำมืดลึก เหมือนหลุมไร้ก้น ในความมืดนั้นเหมือนมีอะไรมองกลับมา แล้วทันใดนั้นเอง เสียงจากลังรอบตัวก็ดังขึ้นพร้อมกัน เสียงกระซิบแหบๆ ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นหลายสิบเสียงทับซ้อนกันไปมา เหมือนมาจากในลังทุกใบในโซนเก้า เฝ้าต่อเถอะ อยู่เป็นเพื่อนเรานานๆ อยู่ด้วยกันตลอดไป ฝาลังบางใบเริ่มเปิดเองทีละใบ ทีละใบ ช้าๆ เหมือนบางอย่างกำลังจะออกมา มาร์คร้องลั่น ไม่ แล้ววิ่งสุดแรงเกิดหนีจากโซนเก้า เสียงขูด เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ ไล่ตามมาในอากาศ ราวกับวิญญาณพวกนั้นไม่ยอมให้เขาไป เขาวิ่งไม่คิดชีวิต น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไฟดับทั้งคลังชั่วขณะ ไฟฉายในมือกระพริบกระพริบ และดับลง แต่มาร์คไม่หยุด เขาวิ่งในความมืดจนออกจากตัวคลัง รุ่งเช้า มาร์คเขียนใบลาออกทันที ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผล มีเพียงกระดาษใบเดียวกับข้อความสั้นๆว่า ขอโทษครับ แต่ผมอยู่ต่อไม่ไหว หลังจากวันนั้นเขาไม่เคยกลับมาอีกเลย และไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับใครอีกแม้แต่คำเดียว คลังสินค้านั้นยังเปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่โซนหมายเลขเก้า กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามโดยไม่ต้องออกประกาศ พนักงานใหม่ๆไม่มีใครบอก แต่ทุกคนรู้กันดีว่าอย่าเข้าไปใกล้ แม้แต่ตอนกลางวันพวกเขายังเดินอ้อมมันเสมอ และบางคืน กล้องวงจรปิดจะบันทึกภาพเด็กนักเรียนผมยาวยืนหันหลังอยู่ตรงนั้น หน้าลังหมายเลขเก้าที่เปิดฝาอ้าราวกับกำลังรอใครสักคนอยู่